ดีม ดีมอยู่ที่นี่ใช่ไหมอะดีม ดีมออกมาคุยหน่อย ดีม
เฮ้ย
ดีม
เฮ้ยมายืนโวยวายหน้าบ้านคนอื่นเขาอย่างเงี้ยรู้จักคำว่ามารยาทปะวะ
พี่เป็นใครอะ
พี่ต้องถามว่ามึงเป็นใคร แล้วเนี่ยบ้านนี้ไม่มีคนชื่อดีมนะมาผิดบ้านแล้วแหละ
ดีมกูเห็นนะว่าเสื้อมึงอยู่ตรงเนี้ยมึงออกมาคุยกับกูก่อนดีม
มันจะมากเกินไปนะเว้ยกลับไป
ดีมออกมาคุย
ไม่งั้นกูจะแจ้งความมึงข้อหาบุกรุกแน่
แล้วไงพี่ขู่ผมเหรอพี่คิดว่าผมกลัวเหรอ
มึงไม่หยุดใช่ปะงั้นเดี๋ยวมึงเจอกู
กูรู้นะว่ามึงคือไอ้นี่วันอะ งั้นผมฝากบอกดีมหน่อยว่า ช่วยลบโพสต์หน่อย เรื่องจะได้จบ
ไป
ฝากบอกด้วย
TASTE เด็กเจนแซ่บดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD
สมัคร oneD พรีเมียมดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย